สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณ ภู่เฟี้ยม รหัสนักศึกษา หกหกสี่หนึ่งแปดหกศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวกาญจนา ธรรมศิริ รหัสนักศึกษา หกหกสี่หนึ่งแปดหกศูนย์ศูนย์เจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑาลักษณ์ นามทวย รหัสนักศึกษา หกหกสี่หนึ่งแปดหกศูนย์หนึ่งสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวกิ่งกาญจน์ ทรพับ รหัสนักศึกษา หกหกสี่หนึ่งแปดหกศูนย์สองหก ค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันพวกเรานะคะกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะ คณะครุศาสตร์สาขาการศึกษาปฐมวัยหมู่เรียน หกสิบหกทับสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะครูค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณครูแนะนำตัวได้เลยค่ะ
อ่านะคะคุณครูมีชื่อว่าคุณครูสิริพรวงตานะคะ ชื่อเล่นว่าครูฝนนั่นเองนะคะ คุณครูเป็นคุณครูโรงเรียนตลาดตอนแรกมาเจ็ดปีนะคะ สอนในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ตั้งแต่น้องระดับประถมถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนั่นเองค่ะ
ค่ะ กลุ่มพวกเรานะคะ จะมีคำถามมาถามคุณครูสี่คำถามนะคะ เป็นคำถามที่เป็นปัญหาสำหรับเด็กที่กำลังจะจบใหม่ค่ะ
แรกนะคะวันที่จะมาถามคุณครูฝนก็คือเหตุผลที่คุณครูฝนมาประกอบวิชาชีพคืออะไร
อ๋อสำหรับคุณครูนะคะ การที่คุณครูเลือกมาประกอบวิชาชีพครูนะคะ ก็คือจริงๆแล้วคุณครูอะชอบอยู่กับเด็กๆนะคะ ตั้งแต่ตอนเล็กๆแล้วนะคะ ก็จะชอบเล่นเกี่ยวกับการเป็นครู แล้วพอโตขึ้นนะคะ เป็นนักเรียนได้อยู่กับคุณครูได้สัมผัสกับคุณครูว่าการเป็นครูต้องทำอะไรบ้าง อยู่กับเด็กทำอะไรบ้าง เห็นแล้วรู้สึกชอบนั่นเองค่ะ
คำถามที่สองนะคะ ปัญหาและอุปสรรคในการเป็นครูของคุณครูคืออะไรคะ
อืมถ้าเป็นตัวคุณครูเองนะคะปัญหาอุปสรรคในการทำงาน จริงๆแล้วถ้าพูดถึงปัจจุบันคุณครูทุกคนทุกโรงเรียนนะคะก็จะประสบปัญหาเดียวกันถ้าจะเป็นอุปสรรคจริงก็เกี่ยวกับเรื่องงบประมาณนะคะบางทีเราอยากพัฒนางานในด้านต่างๆด้านนี้ด้านนี้แต่งบประมาณมันไม่เพียงพอมันก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคของโรงเรียนของคุณครูที่จะต้องอาไปหางบประมาณส่วนนั้นมาเพื่อที่จะมาพัฒนาจุดนั้นให้ดีขึ้นและก็ให้เป็นอย่างที่เราต้องการนั่นเองค่ะ
ค่ะคำถามที่สามนะคะ ข้อคิดที่ครูอยากจะฝากถึงครูรุ่นใหม่มีอะไรบ้างคะ
ข้อคิดที่อยากจะฝากถึงครูรุ่นใหม่ก่อนอื่นนะคะคุณครูต้องขอชมคุณครูรุ่นใหม่ก่อนว่าเป็นเด็กที่เขาเรียกว่ามีความสามารถด้านเทคโนโลยีนะคะครูสมัยใหม่เนี่ยเก่งมากเทคโนโลยีแต่ถ้าเป็นครูสมัยก่อนจะไม่มีความสามารถด้านนั้นมากพอนะคะพอครูสมัยนี้บอกก่อนว่าอย่างที่บอกขอชื่นชมนะคะก็จะนำความรู้ที่ตัวเองมีด้านเทคโนโลยีมาพัฒนาให้การเรียนการสอนมันดีขึ้นเป็นอะไรที่เด็กไม่น่าเบื่อนะคะนั่นคือสิ่งที่ขอชื่นชมแล้วอยากให้ครูสายพันธุ์ใหม่เนี่ยรักษาไว้และพัฒนาจุดนั้นแต่อีกจุดที่อยากจะฝากถึงคืออ่าด้วยความที่เราเป็นคนเก่งนะคะครูสมัยนี้เก่งค่ะเก่งเทคโนโลยีเก่งวิชาการเก่งความเป็นเด็กที่น่ารักนะคะความเป็นผู้น้อยผู้เขาเรียกว่าผู้น้อยกว่าผู้อาวุโสจะมีความน่ารักน้อยลงอยากให้มีสัมมาคารวะรู้ว่าอันนี้ผู้ใหญ่นะเป็นครูเหมือนกันแต่เราต้องรู้ว่านี่ผู้ใหญ่นี่เด็กนั่นที่อยากจะฝากเพราะว่าสังเกตเห็นมาเยอะเหมือนกันค่ะ
ค่ะคำถามที่สี่นะคะ คุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณและจิตวิญญาณความเป็นครูที่ครูควรจะมีนะคะต้องมีอะไรบ้างคะและมีความสำคัญมากไหมคะที่จะมาประกอบวิชาชีพครู
คุณธรรมจริยธรรมนะคะคนที่เป็นครูเนี่ยเรามีจรรยาบรรณความเป็นครูอยู่แล้วนะคะหนึ่งสองสามสี่รู้อยู่แล้วว่าจรรยาบรรณของครูมีอะไรบ้างแต่ถ้าสำหรับครูนะคะจรรยาบรรณที่สำคัญครูคิดว่าหลักธรรมที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นความเสียสละเสียสละในที่นี้คือหมายถึงเสียสละเพื่อองค์กรเสียสละเพื่อนักเรียนเสียสละเพื่อผู้เพื่อนร่วมงานเพื่อให้งานของเราพัฒนาไปได้และสามารถพัฒนาให้เด็กนักเรียนของเรามีศักยภาพยิ่งขึ้นนะคะอย่างที่หนูถามว่าแล้วมันมีความสำคัญไหมอ่ะความเสียสละเนี่ยมีความสำคัญมากถ้าเราไม่เสียสละอย่างเช่นเราเห็นแก่ตัวเรายึดแค่ว่าเราต้องทำหน้าที่ของเราแค่นี้แทนที่งานมันจะเสร็จเร็วขึ้นมันก็ไม่เสร็จเร็วหรือแม้กระทั่งเด็กนักเรียนเราคิดว่าเด็กนักเรียนคนนี้เป็นเด็กนักเรียนเรานะส่วนเด็กนักเรียนคนหนึ่งไม่ใช่เด็กนักเรียนเรานะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ดูแลไม่ใส่ใจเด็กนักเรียนคนนั้นปล่อยปละละเลยคนนั้นไม่มีความเสียสละมันไม่ใช่หน้าที่เราไม่ใช่ครูประจำชั้นไม่ได้นะลูกนะเราต้องเสียสละช่วยเหลือเด็กทุกคนคือลูกของเรานะคะแล้วเด็กเขาจะรู้ว่าเออครูคนเนี้ยเขารักเรานะเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจเรียนนะยังไงยังไงนะเขาจะรู้ด้วยตัวเขาเองถ้าเราเสียสละเอาใจเราไปใส่ใจเขาสำหรับครูนะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณครูฝนมากๆนะคะที่เสียสละเวลามาให้กลุ่มพวกเราสัมภาษณ์
ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปสัมภาษณ์นี้นะคะเป็นของรายวิชาคุณธรรมจริยธรรมและจิตวิญญาณความเป็นครูค่ะ